ฮัลโหลคุณดาวค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดาวอายุเท่าไหร่คะ
22ค่ะ
คุยยังเด็กอยู่เลยอะดาววันนี้มีอะไรจ๊ะ
ค่ะ
คือหนูขอบอกปัญหาของหนูเลยแล้วกันนะคะพอดีว่าหนูอะค่ะเป็นคนที่หลงทางบ่อยๆอะค่ะเวลาเราไปที่ที่หนึ่งที่เรายังไม่เคยไปนะคะ
อืม
สมมุติว่าหนูไปร้านอาหารแบบร้านนั้นครั้งแรกอย่างเงี้ยค่ะขาไปมันก็ไม่มีปัญหาค่ะแต่ว่าหนูจะมีปัญหาเวลาขากลับอะค่ะเหมือนหนูขับรถออกมาจากร้านนะคะหนูจำไม่ได้ค่ะพี่ว่าเมื่อกี้อะหนูอะเลี้ยวมาจากทางซ้ายหรือทางขวา
เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
คืออยู่กลับบ้านไม่ถูกอะค่ะ
อืม
เออนั้นแล้วก็มันจะมีปัญหาเหมือนในอาคารหรือในซูเปอร์มาร์เก็ตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็หลงเหมือนกันค่ะมันเป็น
อืม
เออ
ปัญหาเงี้ยค่ะมาบ่อยๆเลยแล้วมันทำให้หนูอะค่ะคือขาดความมั่นใจเวลาเราจะทำอะไรคนเดียวหรือไปไหนมาไหนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กำลังจะบอกให้โรยขนมปังไหมแบบนั้น
ให้มันฮันเซลกับเกรเทลเหรอ
ใช่ใช่แบบนั้นหรือไม่ก็ทำสัญลักษณ์เออ
ถามใครก่อนคะ
พี่เผือกก็ได้ค่ะ
โอเคพอจะพี่อาการอาจจะไม่หนักเท่าดาวแต่ว่าก็เป็น
อืมอืม
ค่ะ
คนหลงหลงลืมลืมขับรถหลงไปหลงมาขับรถเลยอะไรอย่างนี้บ้างครับยิ่งในห้างเนี่ยถ้าเรารู้ว่าจุดอ่อนเราคืออะไรอ่ะเราต้องยิ่งย้ำมันตรงนั้นอย่างเช่นเดินออกมาจากประตูปุ๊บต้องมองก่อนเลยอ่ะก่อนจะไปที่หมายว่ากลับยังไงคือพี่นะจะเป็นอย่างนี้คือสมมติเข้าปุ๊บจะมองเลยว่าร้านอะไรที่พี่เห็นร้านแรกแล้วพี่ก็จะรู้ว่าถ้าพี่หาร้านนั้นเจออ่ะพี่จะเจอทางออกคือถ้าไปถามว่าทางออกที่จอดรถไปทางไหนเนี่ยคนจะงง คือก็ต้องหาจุดสังเกตหลักๆอ่ะคือถ้ามันไม่มีจุดสังเกตเนี่ยก็อาจจะต้องแนะนำให้สร้างจุดสังเกตเองเช่นเสกขนมปังหรือว่าพ่นสีไว้
เอาลิปสติกกรีด
<laughs> ใช่ใช่ถ้าเป็นในป่าก็ต้องแบบทำสัญลักษณ์ไว้เวลาเราเรียนลูกเสือแต่มันก็คงยากส่วนขับรถนี่เราใช้
GPS
GPS นำทางไหม
คือหนูขับมอไซค์นะคะเวลา
อืม
ไอ้ยาก
ไปหนูก็ถือโทรศัพท์ไว้มือนึงแล้วก็ขับมือนึงเนี่ยค่ะใช่แล้วหนูก็มั่นใจว่าเอ้ยมันน่าจะกลับได้นะเพราะว่าเราก็มาจากทางนั้นแต่
ยาก ยิ่งยากอีกอะ
อืมอืม
พอออกมาจากร้านปุ๊บก็คือเอ้ยเมื่อกี้ฉันมาจากทางไหน
โอเคอะถ้าอย่างนั้นถ่ายรูปไว้ อีกทางสุดท้ายแล้วที่พี่เวลาพี่แบบจอดรถใต้ดินหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะถ่ายเสาไว้ว่า
อืม
อืม
เบอร์อะไร เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยจะค่อนข้างดักทางตัวเองได้ ลืมแน่ก็ถ่ายเก็บไว้
ค่ะ
<laughs> ช่วยได้แค่นี้ลูก
ค่ะต่อไปใครคะ
พี่เฟียสก็ได้ค่ะ
ไม่รู้เคยสำรวจตัวเองปะคะว่าเป็นคนที่แบบใจลอยปะ
ใช่ค่ะใช่เวลานั่งรถไปกับใครอะไรเงี้ยค่ะแม่ก็บอกว่าหนูใจลอยหนูไม่ค่อยดูทางหนูไม่ค่อยจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใจลอยแล้วใจลอยคิดถึงเรื่องอะไรคะหรือว่าแบบก็ลอยๆไปเรื่อยๆหรือว่ามีเรื่องที่เราชอบคิด
อืม
มีคิดบ้างหรือบางทีก็เราก็นั่งชิวๆไปเรื่อยๆนะคะพี่เนาะ
โอเค
นั่งชิวๆปล่อยใจอะไม่มีอะไรปล่อย
ปล่อยใจ
<laughs>
ใจแค่นั้นเอง
ปล่อยใจสนุกสนุก
<laughs> เอา feel เอา feel เนอะเอา feel ที่เส้นทางมันจำไม่ได้เพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องการอ่านแผนที่ปะหรือว่าเวลามีคนโทรอธิบายทางทางโทรศัพท์แล้วไม่รู้เรื่องเป็นปะ
<laughs> ไม่ไม่รู้เรื่องเลยใช่ค่ะ
เป็นไปได้ว่าอาจจะไม่มี sense of direction เขาเคยไป
อืม อะไรอะไร
เขาเคย
วิจัยแล้ว
ใช่แล้วค่ะคุณ
นี่มาแล้ว
เขาเคยไปสำรวจกันระหว่างเพศหญิงกับเพศชาย เพศหญิงอ่ะจะด้อยเรื่อง sense of direction กว่าผู้ชายหน่อยหนึ่ง เพราะฉะนั้นงานวิจัยเนี้ยมันก็ไม่ได้บอกว่า เฮ้ยบูลลี่ผู้หญิงอีกแล้วผู้หญิงอะไรบอกอะไรก็โง่หลงทางตลอดอะไรเงี้ยพ่อแม่โดนพ่อด่าประจำ
อืม อืม
แต่ว่า
<laughs>
เรื่องของเรื่องคือมันมีวิธีคิดที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะวิธีการบอกทางของผู้ชายกับผู้หญิงก็จะไม่เหมือนกันด้วยเช่นเดียวกัน
อืม อืม
ผู้ชายอาจจะอ่านแผนที่เก่งดูเรื่อง direction เก่ง แต่ว่าผู้หญิงอะชอบจำเป็น
ใช่
prime เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด มีวิธีก็คืออย่างแรกก็คือ ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนที่แบบเอาทิศทางไม่ค่อยอยู่เนี่ยจำเป็นจะต้องพูดกับตัวเองเป็นการ prime ตัวเองค่ะ วิธีการบันทึกในใจคือใช้ทุกโสตประสาทสัมผัสที่เราทำได้ อย่างเช่น ถ้าเดินไปเลี้ยวซ้าย บางทีมืออาจจะจับกำแพงไปด้วยก็ได้อ๋อกำแพงมันเป็นแบบแข็งๆมีหินขรุขระ
อ๋อใช้ประสาทสัมผัสอื่นด้วยนอกจากความ
พูด ทั้งหมดเพื่อที่จะ prime มันลงไปว่า
สัมผัสเอยอะไรเอยอ๋อ
ใช่ใช่เราพูดเราเห็นเราสัมผัสและเราได้ยิน
อ๋ออ่า อ่า
อันนี้คือการ prime ตัวเอง เพราะฉะนั้น
โห
คือไอ้พวกเนี้ยมันจะช่วยเราได้
อ่า
และคือตอนที่เรา prime ตัวเองเนี่ยมันจะมีสติอยู่นะปัจจุบันตรงนั้นว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น อันนี้คือวิธีการช่วยเพิ่มสติในปัจจุบันฮะเพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะมีสภาวะแบบใจลอย
อ่า
ลองดูนะคะคุณ
อ่ะ
โอ้โห
หอมนะคะ ปัญหานี้เกิดขึ้นกับหอมค่ะ หอมเคยหลงขนาดขึ้นเครื่องบินผิดนะคะ
<laughs> ฮะ
คือหอมเป็นหนักมาก คือสมมติว่าโอเคเอาเขาเรียกแล้ว เราจะขึ้นละ
อืม
แค่เข้าห้องน้ำแล้วหลงทิศซ้ายขวา ขึ้นเครื่องบินผิดลำเลย ground ก็ตกใจเพราะปล่อยผู้โดยสารขึ้นเครื่องบินผิดลำใช่
ขึ้นไปได้ไงเออ
แล้วคุณก็บินไปเลยออกไปเลยเหรอ
เกือบพี่เฟียสไม่งั้นฉันจะไปสกลนครรอบ4
โอ๊ยตายแล้ว
ทุ่ม ในขณะที่เพื่อนนัดฉันที่ท่าช้างเชียงใหม่ตอน4
เออจำได้จำได้
ทุ่ม
นับคนเหรอ
เพราะความโชคดีคือเที่ยวบินสกลนครเต็ม
อ
คนที่นั่งตรง
ืม
ticket ฉันก็เลยถามว่าก็เลยบอกฉันว่าฉันนั่ง ticket เขา
เออ
ฉันก็บอก no จ้ะนี่ 28C จ้ะ
นี่เป๊ะเลย
ใช่ คุณแอร์บอกขอดู ticket หน่อยค่ะ
อืม
อ๋อ คุณคะต้องรีบแล้วค่ะ ตอนนี้ทาง flight เชียงใหม่ตามหาผู้โดยสารหนึ่งคน เธอเข้าใจเครื่องบิน low cost ป่ะ ที่มี way เดียวอ่ะ แล้ว
อ่า
อืม
ฉันวิ่งสวนในขณะที่คนอื่นวิ่งเข้า
อ่าอ่าอ่า
อืม
มันเป็นเลนที่แคบมาก แล้วก็หิ้วกระเป๋าที่ carry ออกมา เพราะว่าเพื่อนนัดที่ท่าฉาง พี่เฉลยให้เลยว่าเหตุการณ์นี้เกิดกับเราเพราะเราไม่มีสติค่ะ
อืม
อืม
ไม่ใช่เราป่วยหรือเรามีปัญหาเรื่องสมองเราแค่ไม่มี
อืม
ค่ะ
สติ
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่พี่อยากจะจำเส้นทางนี้ได้พี่ก็ทำได้ กูต้องเปิด GPS ตลอด ฉะนั้นวันนี้จะเปิดเป็นวันสุดท้าย
อืม
อืม
แล้วจะจำเส้นทาง
อืม
โอเคพอพี่จำเส้นทางเพราะมันไม่ได้ยากมาก
อืม
คือถ้าเราไม่จำเราจะรู้สึกมันยากมันหลายเลี้ยว
อืม
แต่ถ้าเราหาจุดสังเกตว่าเออ อันนี้มันตรงไปไม่ได้นี่หว่า มันเป็นบังคับเลี้ยว ก็คือแค่ขับไปตามทาง
อืม
ฉันจะเริ่มจำต่อเมื่อมีแยก
อืม
อืม
ไม่งั้นก็ขับไปตามทางอะไรอย่างเงี้ย วันรุ่งขึ้นพี่สามารถขับโดยที่ไม่มี GPS ได้ ฉะนั้นสิ่งที่พี่จะแนะนำให้ดาวคือมีสติที่จะเดินทาง
อืม
แค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ
อืมอืม
ที่ผ่านมาดาวไม่มีสติค่ะ
เดาชิว
ดาวชิล ดาวชิล
<laughs> ดาวปล่อยใจค่ะ
อืม
ก็
ใช่ค่ะปัญหามันมีแค่นั้นค่ะ
เป็นคนลื่นลมมันเนอะ
เวลาจะทำหรือตั้งใจจริง ๆ ว่าเราจะไปเส้นทางนี้ให้ได้จำเป็นภาพมันจะง่าย อย่างที่พี่เผือกบอกร้านรวงมุมสีต่างๆ
อืม
มันจะช่วยให้เราได้ค่ะ แล้วก็ GPS ก็สำคัญ
อืม
แค่นั้นเอง
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ